อ๋อเนี่ยแล้วไม่เอาจักรยานเหรอ
ไม่หมดแน่นอนครับรางวัล
กุศลกัน ในการของเราได้เลย จับจอง มาเป็นครอบครัวก็สวายรวมกันก็ได้เป็นไปนะครับ ประมาณสักทุ่ม 15หรือทุ่ม 19ได้เพราะว่าหลวงปู่นั้นจะไม่รู้ว่าท่านมาเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นอาการท่าน โชคลาภก็ค่อยๆทยอยเข้ามาพี่น้องจ๋า ตำแหน่งเจ้าคณะตำบลของตำบลท่าเรือของเรานั่นก็คือพระปลัดประดิษฐ์อนุตตโร เจ้าวาดวัดกับทุกท่าน ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาเจ้าพี่น้องจ๋ามากันแล้วก็ขอรอยคอยน้ำใจจากพ่อแม่พี่น้องสาธุชนคนใจบุญทุกท่านเลยนะจ๊ะ มีวัดก็เหมือนมีบ้านเพื่อจะได้ให้ลูกหลาน
พอดีเราจะ
กุศลกลับเอาไป
เป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็อยากจะสร้างสีสันให้กับวัดจ้ะก็คือทุกๆปีวัดเราก็จะมีแบบอะไรที่มันเดิมๆเราก็อยากจะสร้างสีสัน
หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ถ้าเกิดเราดวงไม่ดีเคราะห์ไม่ดี นะครับไปตรงนั้นได้เลยรีบไปต่อกระเพราครับ
เป็นกระแสให้ผู้คนรู้จักวัดลำบัวลอยเรามากยิ่งขึ้นจ้ะ
นะครับถ้าคุณค่าท่านมีโอกาสได้รออยู่แล้วพี่น้องจ๋า
ฉันก็อยากจะเชิญชวน ผู้ที่มีใจบุญทุกท่านนะคะเข้ามากราบไหว้หลวงพ่อสนิท
จะได้สะเดาะเคราะห์สะเดาะโศกเนาะ
อาบน้ำจระเข้โทนนะจ๊ะ
จะได้มีโชคมีชัยกับเขา
ตอนนี้ก็จะมีอยู่ 3 คืนนะจ๊ะงานประจำปีของเรา
เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้ ดวงนี้อาจจะมี
จ้ะถ้าเกิดมาก็จะเจอ
มารหรือว่ามีนางร้ายเข้ามาป้องกัน
อยู่ที่นี่ตลอดนะคะ
ทุกสิ่ง
และคืนวันที่ 2 คืนวันพรุ่งนี้วันที่ 16 นะฮะวันที่ 16 ก็จะพบกับลูกกบเสียงหวาน3 ทุ่มนะฮะจนถึงว่าเวลาวัน3 ทุ่มแล้วหลังจากนั้นจะให้คณะลิเกวัฒนานันท์ได้ทำการแสดงอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับท่านใดที่วันนี้แหมรู้สึกว่าปีนี้โชคไม่ดีเลยไม้ตำหรือว่าจะเป็นธูปเทียนเนี่ยนะฮะมีครบเลยนะฮะเพื่อให้ท่านได้ไปนมัสการและบูชากันนี่ใครจะร่วมทำบุญนะฮะสร้างรูปเหมือนพระเกจิอาจารย์ของประเทศไทยนะฮะหยอดตู้ได้เลยนะครับจะมากจะน้อยนะฮะจะมากจะน้อยใส่ไปเลยนะครับ
ไม่เหมือนกับเศรษฐี ชอบทุกองค์นะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อจากไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่ออะไรถึง หรือว่ายังไม่มา เพราะไปชมในบริเวณงานของเรา ตำแหน่งเจ้าคณะตำบล ท่าเรือนะครับนั่นก็คือสร้างบุญสร้างกุศลกันมาปิดทองพระไหว้พระขอพรพระ
ยิ้มยิ้มหวานหวานหน่อยดำดง
พระเทพโท องค์ใหญ่ที่เห็นตั้งงานประการตา